โอโทโร่นะจ๊ะ นี่
うん。
ให้ดูลาย
あ
สวยมาก
あ。
ไม่โดนสวัสดีค่ะ Pim Sopim ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ osaka นะ แล้ว Pim ก็จะพามาทานร้านเด็ดร้านแนะนำจะถือว่าลับไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อร้านว่า Daimasu ค่ะ เป็นร้านอาหารนะที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีทามัตสึกุริ สถานีนี้นะคะให้นั่งรถสายสีเขียวอ่อนนะคะ จากสถานีชินไซบาชิเนี่ยก็ประมาณ สี่ สถานีนะ จากตรงนั้นพอออกจากสถานีทามัตสึกุรินะคะ ให้ออกที่ทางออกที่ ห้า นะ แล้วพอเราออกมาเนี่ยเราก็จะเจอทางเป็นเหมือน shopping street นะคะ เดินเข้ามาตรงนั้นค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเอง ร้านนี้นะ อยากจะบอกว่าในโซเชียลมีเดียของคนญี่ปุ่นอะตอนนี้บูมมากๆเลยค่ะ
Okay.
มาแล้ว อันนี้นะคะเป็นดงบุหรี่นะที่รวมทุกอย่างที่คนมาญี่ปุ่นแล้วต้องอยากทานได้แน่นอนเลยเนี่ยนะ เนี่ยมาดูมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอิคุระนะคะ
うん。
อันนี้โอโทโร่
うん。
แล้วก็มีไข่
うん。
อันนี้ไข่ดิบนะ แล้วก็มีอูนิแล้วอันนี้เป็น
うん。
roast beef ค่ะ
全部やな。
เออ น่ากินมากเลย
すごいな。
เรามาลองกินกันดีกัน
あ、
คือมันไม่รู้จะกินจากอันไหนก่อนเลยนะ ดูดิ อะไรก่อนดีอะ
うん。
อะไรก่อนดีอะ
とりあえず、あ、
โอเค
トロ。
โอโทโร่นะจ๊ะ นี่
うん。
เนี่ย
どうやっぱ新鮮？
สดมาก
あ、
อร่อยมาก คืออยากจะบอก ถ้ากินจานนี้หมดนะ คอเลสเตอรอลพุ่งกันไปเลยอ่ะ
うん。次何次何食べ？
นะ อุนิ อุนิ
ウニウニ。
เออ อุนิ
うん。
ดูป๊าป๊ามานี่มาใกล้
うわあ、これも美味しそうやな。
ๆอุนินะ
うん。
เออ
どうウニ。
อุนิละลายในปาก
わお。
อร่อยมากเลยอ่ะ
うん。
ดีมากเลยอ่ะ
うん。それ何それ何？
อืม อันนี้นะ อันนี้อิกุระค่ะ
いくらな。
อืม อืม อร่อยอ่ะอืม
うわあ。うん。次何次？
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อ
เหมือนสเต็กอ่ะ
เออ
แต่ดูดูป๊าป๊ามาดูใกล้ๆดูลาย
あ
สวยมาก อืม เนื้อนิ่มมากเลยละลายในปากอ่ะ
あ、あ
เนื้อนะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อคุโรเกะวากิวนะ หรือเนื้อวัวญี่ปุ่น วัววัวขนดำนั่นเอง เป็นเนื้อสรอย มันนิ่มมากเลย มันลายสวยมากอ่ะ
うん。
อร่อย อันนี้ดี
あ、そう。
อืม
うーん。
คือกินได้หลายๆอย่าง
あ
อืม ให้ดู อิคุระตุ้มตูม
あ、ตึงตึง
อืม ฟินอ่ะ
อ่าไม่ต้องอธิบายนะ
อืม ตัวข้าวนะคะ จะเป็นข้าวที่เขาใช้ทำซูชินะ ก็คือจะผสมน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นลงไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ข้าวขาวปกตินะ อันนี้เป็นซุปมิโซะที่เขาแถมอยู่ในเซตมาให้นะคะ อืม จะออกเค็มหน่อยนะ ถ้าใครไม่ชอบเค็มก็อาจจะรู้สึกว่ามันเค็มไป อืม อืม หมดแล้ว
อ่า
อืม อืม อร่อยมาก อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า ดงบุริเซตเนี้ยราคาเท่าไหร่ เซตนี้นะคะ ถ้าเรามากินเซต lunch นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เยนนะ หรือว่าประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
อืมใช่
อืมแต่ว่า คุณภาพของของที่เขาเอามาให้เราทานเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นของที่คุณภาพดีมากๆ ไม่มีความคาว ไม่มีความเหม็นเลย แล้วก็เนื้อคุโรเกะวากิวนะคะ คือเนื้อมันนุ่ม แล้วก็แบบละลายในปากมากๆเลยนะ แล้วก็พอกำลังพอดีค่ะ ไซส์กำลังพอดี ถ้าเป็นคุณผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าเออยังกินได้อีก แต่ถ้าสำหรับคุณผู้หญิงอะ Pim ว่ามันยังเป็นไซส์ที่พอดีมากๆเลย
อืม
อยากจะบอกนะคะว่าร้านนี้นะ เป็นร้านที่มี คนดังนะคะ มาทานอยู่บ่อยๆ เขาก็จะมีรูปมีบอร์ดของเขาที่เขาติดไว้นะ แล้วก็เป็นร้านที่เคยออกทีวีมาแล้วหลายรายการเหมือนกันนะคะ ในญี่ปุ่น ร้านนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าชื่อ Daimasu นะ แต่ร้าน Daimasu ในโอซาก้าเนี่ยมีอยู่หลายร้านเหมือนกัน ถ้าใครจะมานะคะ เดี๋ยว Pim จะแท็กลิงก์ไว้ให้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ในช่วงอาหารกลางวันเนี่ยค่ะ จะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองก็จะมีเมนูที่วันนี้ Pim ทานไปนะคะ รอบหน้าไปกินที่ไหนมาอีก หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนมาอีกก็จะทำวิดีโอให้ดูกันอีกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย